ទាំងអស់គ្នា share ព័ត៌មាននេះបន្ទាន់នេះអាកចាស់មួយនេះវានឹងគៀងគោប្រជាជនណាមិនដឹងថាវានិយាយមែនឬក៏លេងទេប៉ុន្តែប្រជាជនខ្មែរយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្ន។
โอ้กัมพูเชียออกมาเตือนกันใหญ่เลยนะครับว่าให้ระวังรถดูดส้วมเพราะพวกเสียมเนี่ยเตรียมรถดูดส้วมเพื่อที่จะเอาไว้ฉีดไล่คนเขมรนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการเกณฑ์พวกอุปกรณ์ป้องกันมาเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเป็นหน้ากากอนามัยแล้วก็เสื้อกันฝนนะครับโอ้โหนี่คืออุปกรณ์กันขี้ของพวกมะลึงเหรอครับเนี่ยก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และขอย้ำกันอีกทีก็แล้วกันนะตอนนี้น้ามีเพจแล้วก็มี TikTok แล้วก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยเพจก็ชื่อน้าหงอกนี่เลยส่วน TikTok search คำว่าน้าหงอกพอเจอคำว่าอาร์ตก็คนนั่นแหละช่องของน้าเองและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับน้าก็จะมาเล่าถึงเรื่องที่คนเขมรเขากำลังเป็นเดือดเป็นร้อนกันทั้งประเทศอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้มันกำลังมีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นที่อำเภอหนองจานจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่การรับผิดชอบของท่านแม่ทัพภาคหนึ่งโดยเหตุเนี่ยมันเริ่มจากที่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมามันมีคนเขมรสงสัยพวกเขาได้ทราบข่าวว่าไทยเราเนี่ยกำลังจะออกโฉนดที่ดินอย่างเป็นทางการให้กับประชาชนชาวไทยแถวนั้นนะครับซึ่งที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันก็คือบริเวณที่คนไทยเคยอนุญาตให้เขมรเนี่ยหนีร้อนเข้ามาพึ่งเย็นในช่วงที่พวกเขามีปัญหาเกี่ยวกับเขมรแดง เราก็เลยเอาพื้นที่ตรงบ้านหนองจานเนี่ยเป็นศูนย์อพยพเพียงแต่อพยพไปอพยพมาพอออกลูกออกหลานก็ดันเข้าใจกลายเป็นว่าพื้นที่แถวๆนั้นเป็นของเขมรทั้งหมดซะอย่างนั้นและที่สำคัญคือดันมาไล่คนไทยออกจากพื้นที่ด้วยซึ่งคนไทยเราก็ร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่นะก็จะไม่ขุดคุยถึงเรื่องอดีตกันละกันว่าทำไมรัฐบาลก่อนหน้านี้ทำไมทหารไทยก่อนหน้านี้ถึงไม่ออกมาจัดการเพราะแต่ละคนก็มีเหตุผลส่วนตัวของแต่ละบุคคลนั่นแหละ เอาเป็นว่าหลังจากนี้หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นกันละกันนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปพอคนเขมรเขาได้ทราบว่าไทยกำลังจะออกโฉนดพวกเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากบุกพังรั้วลวดหนามแล้วก็เข้ามาในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานแต่ว่าบุกได้เข้ามาไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากพอบุกเข้ามาด้านในเนี่ยก็มาเจอกับกำแพงรั้วลวดหนามที่ทางทหารไทยเรา กั้นเอาไว้อีกหนึ่งชั้นแล้วทหารไทยเราก็มีการใช้รถที่เปิดเสียงวิวอวิวอทำให้พวกเขาก็เริ่มสลายการชุมนุมทว่าล่าสุดทหารไทยเราก็มีการลงพื้นที่เพิ่มหน่วยต่อต้านการชุมนุมลงในบริเวณนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการเพิ่มอุปกรณ์ในการสลายการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์ชนิดอื่นซึ่งนาก็ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวเขมรเขาจะรู้ไตนะ ส่วนสำหรับทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ก็เกณฑ์คนมากันเต็มเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านชาวช่องนั่นแหละแล้วก็มีทหารของกัมพูชาบางส่วนที่ถอดชุดทหารแปลงร่างมาเป็นคนธรรมดาก็คือกะเนียนทำตัวเป็นพลเรือนนั่นแหละและสำหรับประชาชนชาวไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีการชุมนุมแถวบริเวณนั้นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลไปว่าม็อบระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะไปกระทบกระทั่งกันหรือเปล่าเพราะมันมีการกั้นรั้วลวดหนามที่เป็นพื้นที่ว่างเอาไว้ค่อนข้างไกลกันเลยนะครับแต่นะก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะไม่แน่ใจว่ามันไกลกันขนาดไหน เพียงแต่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีดราม่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนเขมรตอนนี้กำลังแห่แชร์ข่าวกันอยู่เลยนะครับนั่นคือพวกเขาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการเตรียมรถดูดส้วมเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ฉีดขับไล่พวกเขานะครับคือเอาตรงๆเรื่องรถดูดส้วมเนี่ยคือนะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องโจ๊กเรื่องตลกที่คนไทยเราเนี่ยน่าจะพูดกันสนุกสนุกเสียมากกว่านะแต่คนเขมรแม่งคิดเป็นจริงเป็นจังซะอย่างนั้นโอ้โห แห่ออกมาทำคลิปเตือนกันยกใหญ่เลยนะครับว่าให้ระวังคนไทยเนี่ยฉีดขี้ใส่ปากระวังคนไทยฉีดขี้ใส่อะไรโน่นนี่นั่นแล้วก็มีการเปิดระดมเครื่องป้องกันไม่ว่าจะเป็นการเตรียมหมวกกันน็อกการเตรียมหน้ากากอนามัยแบบถูกที่สุดก็คือแบบบางมีแค่สองชั้นหรือว่าจะเป็นเสื้อกันฝนชนิดบางที่สุดที่น่าจะสั่งมาจากออนไลน์เป็นแพ็คๆนั่นแหละเอามาเตรียมป้องกันขี้ของคนไทยนะครับคือพวกเขาเนี่ยคิดกันเป็นจริงเป็นจังว่ามันเป็นเรื่องจริงกันซะอย่างนั้นนี่แสดงว่าแยกแยะไม่ออกเลยนะครับระหว่างเรื่องตลกกับเรื่องจริงไม่น่าล่ะเมื่อวานขนาดได้ยินเสียงหวอๆดันเข้าใจว่าเป็นแก๊สพิษแล้วก็เอามือไปปิดจมูกแทนที่จะปิดหูและประเด็นคือปิดจมูกอย่างเดียวเนี่ยปากก็ไม่ได้ปิดนะครับถ้ามันเป็นแก๊สพิษจริงๆเนี่ยถึงปิดจมูกก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีอย่างไรก็ตามนะครับณปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้ทางกัมพูเชียก็เกณฑ์คนมาเต็มเลยนะครับเยอะกว่าเมื่อวานหลายเท่าเลยนะเมื่อวานเนี่ยมีประมาณสักหลักร้อยนะครับไม่ถึงหลักพันแต่วันนี้นี่เกินพันชัวร์ๆนะครับซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงเย็นๆช่วงโพเพลมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าคนไทยเนี่ยอาจจะมีการใช้รถดูดส้วมในการขับไล่แรงงานกัมพูเชียพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกเขาคิดว่าเราไม่มีขี้หรือไงเราก็สามารถเอาขี้ใส่ถุงและปาใส่พวกเขากลับไปก็ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยมีวิธีการขับไล่เขมรวิธีใหม่ๆออกมาทุกวันพวกเขามันเป็นชนชั้นที่โหดร้ายมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยพวกเขาคิดว่าพวกเขามีรถดูดส้วมอยู่แต่ประเทศเดียวมั้งกัมพูชาเราก็มี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลได้ทราบข่าวนี้ก็ควรที่จะนำรถดูดส้วมเข้ามาเตรียมกันไว้สักคันสองคันและผสมยาฆ่าแมลงลงไปด้วยเราอาจจะไม่ต้องใช้แต่ถ้าเขามีเราก็ควรจะมีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพวกเขาใช้รถดูดส้วมยิงมาเราก็ใช้รถดูดส้วมยิงกลับไปไม่ต้องไปกลัวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโจรก็ยังเป็นโจรคิดหาวิธีต่างๆนานาเอามาขับไล่เขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพวกเขาเอารถดูดส้วมมาฉีดใส่เราจริงๆเราก็ต้องไลฟ์สดป่าวประกาศให้ทั่วทั้งโลกรู้ ว่าพวกเขาใช้แผนการที่สกปรกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆไม่ควรกลัวแค่รถดูดส้วมแต่ควรที่จะกลัวไอ้รถที่มันมีเสียงวอๆด้วยเพราะเท่าที่หาข้อมูลถ้าใครได้ยินเสียงเป็นเวลานานจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในแบบระยะยาวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อมั่นว่าถ้าเขาใช้รถดูดส้วมฉีดใส่เรามันจะไม่ได้มีแค่ขี้มันน่าจะมีสารเคมีปนอยู่ในนั้นด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารีบรับบริจาคเสื้อกันฝนกันด่วนเลยทุกคนเราต้องเตรียมพร้อมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารีบช่วยกันขอรับบริจาคเสื้อกันฝนและส่งไปให้กับประชาชนของเราเป็นการด่วนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชาวกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้รีบช่วยเหลือเราหน่อยส่งเรื่องนี้ให้ ยู เอ็น ได้ทราบว่าพวกเขากำลังจะใช้รถดูดส้วมในการขับไล่เรา ยู เอ็น พวกเขาจะได้ส่งตัวแทนเข้ามาช่วยเหลือคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยเหลือเกินว่าทำไมพวกเสียมถึงมีปัญหาแค่เฉพาะกับเราทำไมถึงไม่มีปัญหากับพม่าทำไมถึงไม่มีปัญหากับลาวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในสมองของพวกเขามีแต่ความคิดที่แย่ๆถ้าไม่ใช่พวกเขาก็คงคิดไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรแข็งแกร่งไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเรามีมือในการหยิบทรายไปขว้างใส่ตาของพวกคุณอ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคืออยากจะบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยมันมีเยอะมากๆเป็นหลักพันเลยนะเพียงแต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะซ้ำไปซ้ำมาประมาณว่าเขาดูดส้วมมาเราก็ดูดส้วมแล้วก็ฉีดคืนกลับไปอะไรโน่นนี่นั่นเอาตรงๆนะครับนะเดาล่วงหน้าไว้เลยกันละกันถ้ามันมีการปะทะกันขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วทหารไทยเราใช้รถจีโน่ที่เป็นรถฉีดน้ำเปล่าไปฉีดเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาก็จะเข้าใจว่ามันเป็นรถดูดขี้ชัวร์ๆเพราะขนาดเครื่องปล่อยเสียงวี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 ทำลายโซนประสาทหูดันเข้าใจว่าเป็นเครื่องปล่อยแก๊สพิษซะอย่างนั้นโอ้โหก็หมดคำสิว่าวไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ปล่อยให้เข้าใจกันแบบนั้นแหละซึ่งมันก็เป็นเรื่องตลกของคนไทยเราไปแล้วนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ย เออจริงๆมันมีดราม่าอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับคือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนเขมรเขาจะไม่พอใจฮุนเซนมากๆที่ปล่อยให้ประเทศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบินกิฟเฟนได้นะครับเพราะถ้ายังพอจำกันได้มันมีช่วงหนึ่งที่ฮุนเซนเนี่ยเคยออกมาประกาศนะครับว่าไม่อนุญาตให้ประเทศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบินกิฟเฟนแล้วก็ไม่อนุญาตให้ไทยเนี่ยเอามาใช้กับกัมพูชาซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของสมัยนายกอุ๊งอิ๊งนะครับฮุนเซนแกก็มีการพูดเอาไว้แบบนี้ซึ่งแกก็มั่นใจมากๆว่าแกสามารถทำได้เพียงแต่ณปัจจุบันนี้หลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าไทยเราเนี่ยสุดท้ายก็ได้มีการซื้อเครื่องบินกิฟเฟนเพิ่มมาอีกสี่ลำนะครับพวกเขาก็เลยไปทวงถามที่ฮุนเซนว่าสรุปแล้วเนี่ยยังยืนยันอยู่แบบนั้นหรือเปล่ายังมีอำนาจในการสั่งให้ประเทศไทยห้ามใช้ในการขับไล่กัมพูชาอยู่หรือเปล่าตอนนี้ก็มีการทวงถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างแล้วนะครับโอ้โหรู้สึกว่างานจะเริ่มเข้าฮุนเซนแล้วนะครับเนี่ยเออมันต้องอย่างนี้สิวะ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ